อยากจะได้เงินด่วนแบบถูกกฎหมาย ไม่อยากกดแอปมั่วๆ กลัวเจอพวกนอกระบบ เดี๋ยววันนี้พาไปดูของใหม่แล้วกันนะ ที่คนเนี่ยกำลังพูดถึงกันเยอะมาก UTUA อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเป็นแพลตฟอร์มของสินเชื่อไว ไม่ต้องใช้เอกสารเยอะ ได้จริงไหมปลอดภัยแค่ไหน แล้วคนติดบูโรเนี่ยใช้ได้หรือเปล่า พร้อมกับพาไปสมัครทีละขั้นตอนเลย ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่า UTUA เนี่ยอ่านว่าอะไรก็ไม่รู้นะ ไม่ใช่บริษัทปล่อยกู้แน่นอน แต่ว่าเป็นแพลตฟอร์มบริการเครดิต หรือ Credit Management Platform นั่นแหละ ที่ช่วยให้เราเนี่ยเข้าถึงสินเชื่อจากสถาบันการเงินที่ถูกกฎหมายได้ง่ายขึ้น พูดแบบเข้าใจง่ายที่สุดนะ มันก็คือผู้ช่วยหาสินเชื่อที่เหมาะกับเรา คัดแหล่งกู้ที่มันถูกกฎหมายมาให้ ยื่นผ่านแอปได้นะ ไม่ต้องเดินเอกสารเอง ซึ่งที่นี่เนี่ยยื่นสินเชื่อภายในไม่กี่นาทีนะ มีสินเชื่อก็หลากหลายให้เลือกเลย เงินก้อน บัตรกดเงินสดวงเงินฉุกเฉิน ประเมินคุณสมบัติเบื้องต้นให้เลยนะ ก่อนที่จะกดสมัคร ไม่ต้องส่งเอกสารกองโตแบบยุคก่อนๆแล้วนะ ปลอดภัยกว่าแอปติงตองนอกระบบแน่นอน เรียกได้ว่าแพลตฟอร์มตัวนี้เนี่ยเป็นตัวกลางแล้วกันนะ ที่จะช่วยดึงสินเชื่อที่เหมาะกับเราเนี่ยออกมาให้เลือกเลย หลายคนก็กังวลว่าที่นี่ดีจริงไหม ปลอดภัยแค่ไหน ข้อดีคือมีพันธมิตรสินเชื่ออยู่ในระบบถูกกฎหมาย ขั้นตอนสมัครง่ายมากๆ ประเมินโอกาสผ่านนะก่อนสมัครจริง ลดโอกาสกดยื่นแล้วตก ไม่ต้องเดินไปธนาคารทำผ่านมือถือได้หมดเลยเหมาะกับใครบ้างล่ะ ก็เหมาะกับคนที่ต้องการเงินด่วนนั่นแหละฟรีแลนซ์อาชีพอิสระที่สมัครธนาคารยาก คนที่อยากจะเช็คโอกาสผ่านก่อนการกดสมัครนะ คนที่ไม่ชอบระบบยุ่งยากส่งเอกสารเป็นปึก และคนที่อยากจะเปรียบเทียบหลายสินเชื่อในที่เดียวถามว่าติดบูโรในสมัครได้ไหม คือในนี้เนี่ยบางสินเชื่อสมัครได้นะ แต่ก็ต้องดูประเภทสินเชื่อแต่ละตัวในแพลตฟอร์มด้วย และบางตัวเนี่ยไม่ต้องมีประวัติค้างชำระนานเกินเกณฑ์ก็ได้ ข้อระวังเนี่ยไม่มีใครการันตีอนุมัตินะ ต้องเช็คดอกเบี้ยค่างวดของแต่ละแหล่งเนี่ยก่อนการกดยื่น แล้วก็ห้ามจ่ายเงินก่อนนะ ไม่มีค่าดำเนินการก่อนการอนุมัติเด็ดขาด ใน UTUA เนี่ยเขามีสินเชื่อหลายแบบนะ สินเชื่อเงินก้อนพร้อมใช้ สินเชื่อฉุกเฉินวงเงินด่วน บัตรกดเงินสดวงเงินหมุนเวียน แล้วก็สินเชื่อแบบผ่อนนานค่างวดเบานะ คือมันรวมหลายสินเชื่อนั่นแหละ ถูกกฎหมายแล้วก็คัดมาให้เรากดเลือกได้ง่ายๆนะ ในที่เดียว ขั้นตอนการขอสินเชื่อนะจะเป็นแบบนี้ ขั้นตอนที่ 1 คุณก็ลงทะเบียนบัญชีนะ ใช้เวลาประมาณ 1-2 นาที ระบบเนี่ยจะยืนยันตัวตนเบื้องต้น ขั้นตอนที่ 2 ก็เลือกประเภทสินเชื่อที่ต้องการนะ เลือกได้เลยว่าอยากได้อะไร ขั้นตอนที่ 3 ประเมินโอกาสผ่าน อันนี้เขาจะถามข้อมูลเพิ่มเติมนะ แล้วระบบก็จะสรุปให้ว่าแบบไหนเนี่ย มีโอกาสผ่านมากที่สุด ตรงนี้แหละที่หลายคนชอบนะ เพราะว่าไม่เสียเงินมันฟรีเลยนะ ในการที่จะกดสมัครแบบมั่วๆ ขั้นตอนที่ 4 กดสมัครส่งเอกสารผ่านแอป ปกติเนี่ยจะใช้เอกสารก็แค่บัตรประชาชน statement 3-6 เดือน โหลดได้จากแอปธนาคารได้เลย แล้วก็เอกสารรายได้นะ บางสินเชื่อเนี่ยใช้วิธีตรวจรายได้ผ่านระบบได้เลย และขั้นตอนสุดท้ายรอผลรับเงินเข้าบัญชี ส่วนใหญ่ก็ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีถึง 1 วันนะ ก็แล้วแต่ประเภทสินเชื่อแล้วก็เอกสารที่ส่ง ยกตัวอย่างง่ายๆนะ สมมติคุณรายได้ 12,000 บาททำงานที่ร้านกาแฟ อยากจะได้เงินสัก 5,000 ถึง 20,000 บาทแบบฉุกเฉินเนี่ย พอคุณเข้าไปที่ UTUA นะ ก็จะมีการประเมินระบบก็จะแนะนำสินเชื่อที่ไม่ต้องมีสลิป ไม่ต้องมีคนค้ำใช้ statement แทน โอกาสผ่านก็จะสูงกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปลองมั่วทีละธนาคารให้เสียเวลาเลย เอาเป็นว่า UTUA เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มตัวช่วยขอสินเชื่อนะ สมัครง่ายรู้ผลเร็ว คนรายได้น้อยรายได้ไม่คงที่เนี่ยก็สมัครได้ แต่ก็จำไว้อย่างหนึ่งนะ อย่ากดสมัครหลายเจ้าในวันเดียว เดี๋ยวเครดิตพังไม่รู้ตัว